สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อากาศก็ร้อนมาก สิ่งสกปรกต่างๆ มันก็ล้วนที่อยู่รอบตัวเราค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะก้าวออกนอกบ้านนั่นแหละแล้วก็สัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆ แล้วนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อโรคต่างๆ มันก็อยู่ในบ้านเราได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างบางคนเนี่ยละเลย ไม่ค่อยทำความสะอาดบ้าน ไม่ค่อยเช็ดถู ไม่ค่อยกวาด ไม่ค่อยล้าง พวกคราบสกปรกหรือว่าฝุ่นต่างๆ มันก็จะเกาะแล้วก็หมักหมม แล้วก็จะกลายเป็นเชื้อโรคที่สามารถทำให้เราเกิดโรคหรือว่าป่วยได้เหมือนกันค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะส้มมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการทำความสะอาดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์ด้วยอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยส้มบอกว่าเรามีสบู่ที่ช่วยในการทำความสะอาดใช่ไหมเราแค่ล้างมือนะคะ เราก็จะไม่มีเชื้อโรคต่างๆ เราสามารถกินอาหารได้ถูกสุขลักษณะและ แต่ว่าวันนี้เนี่ย advance มากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราสามารถเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในบ้านของคุณได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำกันเลยละกันมันคือนี่ค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและกำจัดกลิ่นอเนกประสงค์นั่นคือ Popsy care ขนาด 380 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นสบู่เหลวในการล้างมือให้สะอาดแต่ว่า วิธีการทำให้เราอยู่บ้านได้อย่างมีความสุขถูกสุขลักษณะถูกอนามัยแล้วก็ไม่เกิดโรคต่างๆ แล้วไม่เกิดอาการป่วยตามมานอกจากเราแล้วคนในครอบครัวก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความสำคัญมากๆ ก็คือช่วยในการฆ่าเชื้อโรค 1 2 ในการขจัดกลิ่นอเนกประสงค์นะคะ หรือว่ากลิ่นต่างๆที่รู้สึกว่ามันเหม็นอะเหม็นแบบเหม็นกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นอับกลิ่นแบบเหม็นหืนต่างๆนี่ก็ช่วยได้ คุณสมบัติก็คือแน่นอนฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ เชื้อแบคทีเรียต่างๆ หรือว่าเชื้อราต่างๆ ก็ช่วยในการกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่เราบอกไปสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึงเกือบ 100% 99.9% เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้สูตรเข้มข้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องผสมน้ำเยอะ คุณสามารถที่จะหยดลงไปนะคะ เพียงแค่1ส่วนของเรานะ แล้วก็ผสมกับน้ำแค่นั้นเองค่ะ สามารถใช้ได้ตามที่คุณต้องการอย่างเช่นเช็ด ล้าง แช่ฉีดพ่น บนพื้นที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณต้องการได้ที่มีพวกสารกันเปื้อนต่างๆ หรือที่มีเชื้อโรคต่างๆ ไม่เป็นอันตรายต่อผิวของคุณนะคะ รวมถึงสัตว์สิ่งของด้วยและที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ระคายเคืองและมีสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าบางทีเนี่ยเราใช้พวกน้ำยาในการฆ่าเชื้อโรค ถ้าเรามือสัมผัสไปโดนหรือว่าบางทีเนี่ยเราไปถูอะไรต่างๆ มันอาจจะมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมต่อทั้งผิวของเราแล้วก็อุปกรณ์ของเรา แต่ตัวนี้ค่ะไม่ต้องกลัว ไม่ทำให้อุปกรณ์นะคะทำลาย หรือว่าไม่ต้องกลัวอุปกรณ์ของคุณจะพังเสียหาย มือของคุณก็ยังอ่อนนุ่มเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้วางใจได้กับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและกำจัดกลิ่นอเนกประสงค์ค่ะ ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามี 2 วิธีอย่างแรกสมมุติว่า คุณต้องการทำความสะอาดเช็ดถูอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้น้ำเยอะหน่อยนะคะ ผสมน้ำในอัตรา 1 ส่วน 1 ส่วนก็คือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคของเราผสมกับน้ำ 30 ส่วนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เช็ดถูทำความสะอาดแบบทั่วไปเลยนะ คุณจะเอาผ้าสะอาดสะอาดมาผสมอะไรก็ไม่ว่ากันนะคะ อีกหนึ่งวิธีค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะเอาไปแช่ก็ได้ เอาไปเทหรือเอาไปราดหรือว่าทิ้งไว้สำหรับฆ่าเชื้อโรคก็ได้ค่ะ ผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคของเรา 1 ส่วน ต่อน้ำ 20 ส่วนแค่นี้คุณก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กลัวว่าไม่แน่ใจในวิธีทำความสะอาดนะคะ จริงๆแล้วข้างหลังตรงนี้ก็จะมีวิธีในการบอกวิธีการใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ เก็บรักษาอย่างไรชนิดของเชื้อโรคเป็นอย่างไร น้ำยามีส่วนผสมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ ดีแบบนี้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกบ้านจำเป็นต้องมีนะจ๊ะ บางทีเนี่ยพื้นของเราเนี่ยอ่อนแอมากทำความสะอาดไปก็เยอะพื้นอาจจะเปราะบาง แต่น้ำยาฆ่าเชื้อโรคและกำจัดกลิ่นพึงประสงค์จะช่วยในการถนอมอุปกรณ์และพื้นที่บ้านของคุณด้วย ราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิก 350 บาทก็ถือว่าถูกมากแล้วนะ แต่ว่าความพิเศษอยู่ที่เหล่าสมาชิกค่ะ ราคาสำหรับน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและก็กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ สำหรับเหล่าสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ค่ะ ราคา 295 บาทเท่านั้นและ PV ไปสะสมด้วยนะ 50 คะแนนอีกด้วยค่ะ ตอนนี้ใครที่อยากจะสั่งซื้อสินค้าของเราสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ใน Application ตัวนี้กับ JC MCommerce ค่ะ หรือว่าไปซื้อได้เลยค่ะ JC Shop ทุกสาขาใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะจ๊ะเอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รายการ JC Store และพนักงานส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ